สิบปีแล้วแก้วตาเอ๋ย
ตลาดจีนโบราณบ้านชากแง้ว
สถานที่ตั้ง
อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
มีแต่สินค้าคุณภาพ
อาหารอร่อย
ทุกเย็นวันเสาร์ทุกท่านคนมาหาเราที่นี่
ตลาดจีนโบราณบ้านชากแง้ว
ตลาดชุมชนยนต์วิถีเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
บ้านชากแง้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะตลาดจีนชากแง้วเสาร์ที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราเดินทางมาครบรอบสิบปีนะคะในวันนี้นะคะก็วันนี้เฉลิมฉลองกันครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ทุกๆนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในชุมชนนะคะซื้อข้าวของกินนะคะรับคูปองนะคะขอบคุณจากใจจากชาวผู้ค้าทุกๆท่านในชุมชนนะคะท่านรับคูปองแล้วนะคะสามารถมาเลือกนะคะของทุกชิ้นนะคะที่ ผู้คนพร้อมใจกันนำมาขอบคุณนักท่องเที่ยวนะคะได้ที่บริเวณบ่อน้ำลงเตียมนะคะ ก็ตลาดวันนี้นะคะเดินทางมาครบรอบสิบปีเรามี เรามีตลาดวันแรกนะคะเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ นะคะก็ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเราก็ เฉลิมฉลองกันนะคะในวันครบรอบสิบปีของเราตลาดนี้นะคะเกิดขึ้นได้นะคะจากความร่วมไม้ร่วมมือนะคะแล้วก็จากน้ำจิตน้ำใจของคนในชุมชนนะคะใครทำอะไรใครเก่งอะไรเรามาร่วมกันนะคะเพื่อที่จะผลักดันให้ชุมชนของเรานะคะเอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะก็ ทุกๆร้านค้าก็เป็นคนในชุมชนนะคะเรามาร่วมกันช่วยกันนะคะ
ปัจจุบันนี้มีร้านอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อปปัจจุบันนะคะก็มีผู้ค้าในตลาดชุมชนเนี่ยนะคะตามทะเบียนผู้ค้าถึงสองร้อยรายด้วยกันนะคะ ทุกๆท่านนะคะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ค้าที่เป็นคนในชุมชนจริงๆนะคะเราร่วมด้วยช่วยกันค่ะตลาดจีนชากแง้วนะคะจะเปิดบริการเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะคะ เราก็ ท่านสามารถมาเดินเที่ยวได้นะคะตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงเป็นต้นไปนะคะจนถึงสามทุ่มนะคะแต่เวลาที่ไฮไลท์จริงๆอยากเชิญชวนทุกคนมาคือช่วงเย็นๆค่ะเพราะว่าเราเป็นตลาดกลางแจ้งนะคะอากาศอาจจะร้อนบ้างนะคะแต่ถ้าท่านมาช่วงห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งท่านจะได้พบกับบรรยากาศนะคะเปิดโคมจีนนะคะมีเสียงเพลงนะคะแล้วก็ ท่านจะเดินเที่ยวนะคะด้วย การเดินเท้านะคะจะไม่มีมลภาวะนะคะในช่วงเวลานั้นๆเลยค่ะก็เชิญชวนนะคะทุกๆท่านนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะบ่ายสามโมงถึงสามทุ่มนะคะเป็นเวลาดีที่สุดที่อยากเชิญชวนทุกท่านมาเดินเที่ยวกันนะคะเรามีลานจอดรถบริการทุกท่านค่ะก็ ชื่อพี่คิมนะคะขอเป็นตัวแทนชาวชุมชนตลาดจีนช่างแง้วเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวตลาดจีนช่างแง้วค่ะ
สองสามครับอ้าวมาเที่ยวกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
เออชอบค่ะชอบได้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 เห็นของแบบเก่าๆขนมเก่าๆที่ไม่เคยไม่เคยเห็นไม่เคยแบบว่าสมัยเด็กๆอะค่ะ แล้วก็แบบมากับลูก
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เขาชอบค่ะประ ประทับใจค่ะอยากให้มีแบบแบบนี้ หลายๆที่ในเมืองไทยอะค่ะคือแบบว่าให้ให้เหมือนเด็กๆอะเขาเขาไม่ค่อยได้เจอวัฒนธรรมแบบนี้แล้วเขาอยากให้เขาแบบสืบสานวัฒนธรรมของเรา เดี๋ยวนี้ก็ไปปลื้มแมคโดนัลล์ไปปลื้มอาหารฝรั่งกันหมดค่ะแบบไทยๆอย่างนี้หาหาหายากค่ะ
ครับไปไหมครับ
มาครั้งแรกครับ พี่สาวพามาพี่สาวมาเป็นสิบครั้งแล้วครับเลยชวนมาเที่ยวด้วยกัน
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็รู้สึกว่าได้บรรยากาศเหมือนมาเที่ยวประเทศจีน ครับอยู่เหมือนอยู่ในเมืองจีนเลย คนมาท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้
ให้พูดถึงตลาดนี้หน่อยครับว่ามันมีอะไรบ้างที่เราเห็น
ครับตลาดนี้ก็มีอาหารที่น่ารับประทานเยอะแยะเลย แล้วก็มีขนมนะครับแล้วก็ได้บรรยากาศเหมือนอยู่ในตลาดเก่านะครับ
เป็น ตลาดที่มีของกินมากมายแล้วก็ ประทับใจ เหมือนตลาดเก่าโบราณตลาดหายากค่ะ
มีอะไรเก๋ๆดี พวก อาหารพื้นถิ่นอะไรพวกนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนมา เรามาอุดหนุนอาหารที่ร้านค้าในตลาดนี้ดูครับ เพราะว่ามัน มันดีครับมันอร่อย
แล้วชลบุรียังมีแหล่งท่องเที่ยว โดยชุมชนที่มีศักยภาพเกียรติจากท่านพลภูมิ วิพัฒน์ภูมิประเทศ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมและคณะบ้านซากแง้ว และงานฉลองครบรอบ สิบ ปี
มีการรวมตัวกันของชุมชน และร่วมกันขับเคลื่อนจนเกิดเป็นตลาดจีน ซึ่งในทุกวันเสาร์นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเทศบาลตำบลห้วยใหญ่แห่งหนึ่งค่ะ
ทราบถึงความเป็นมาของการจัดงานโดยสังเขปดัง
วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีครับในชุมชนชากแง้ว ที่ได้รับรางวัลสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบ
สวัสดีค่ะทุกคนชมพู่อยู่ที่ตลาดจีนซากแง้วนะคะ พัทยานาจอมเทียนค่ะ หรือว่าเขตบางละมุงนั่นเองนะคะเฮ้ยอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันดิดูสิที่ขับผ่านไปคือรถลาก บรรยากาศคือชิลมากที่เดินมาเห็นเนี่ยนะคะ ร้านค้าของกินอร่อยๆเนี่ยเยอะมากๆเลย ร้านของใช้ร้านของเล่นอะไรก็มีมาเดินรับรองว่ามาเป็นครอบครัวนะเพลินแน่นอนเลย และที่สำคัญถ้ามาตลาดซากแง้วนะอยากให้มานี่ร้านป้าอุ๋ยบ้าจ่างอร่อยมาก นี่จะหมดแล้วบ้าจ่างกับมันโถค่ะ เป็นขนมที่น่าสงสารนะ คืออะไรมันโถ เออแล้วก็มีบ้าจ่างนะคะไส้เค็มค่ะลูกละสามสิบบาทมาอุดหนุนกันได้นะคะ มาเที่ยวกันนะในฐานะที่เป็นคนชลบุรีนะ ก็อยากให้คนมาเที่ยวชลบุรี เขตบางแสน เขตพัทยาอะไรเงี้ยเยอะๆเลย จะได้กระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้มีรอยยิ้มด้วยเพราะว่าอุวันเนี้ยเดี๋ยวเอาภาพไปดูคนเยอะมาก ทุกคนคนมาเยอะมากดีใจมากๆแทนพ่อค้าแม่ค้านะ และนี่คือเจ้าของร้านบะจ่างร้านนี้มีของเก่าเยอะแยะมากมายนะคะป๋าตลาดสิบปีแล้วเหรอ
เปิดมาสิบปีแล้วคนยังแน่นเหมือนเดิมนะ
โอ้ my god
เพราะว่าของเก่านี่แล้วก็สวยมากอาหารการกินก็อร่อยมากหนีความวุ่นวายจากพัทยาฉีกมาเที่ยวตลาดจีนกันมีวันเดียวเป็นตลาดคนรวยนะขายวันอื่นไม่ขายขายวันเดียววันเสาร์วันเดียว
ว้าว เออ
มาแล้วรวยมาแล้วรวยมาแล้วรวยสามโมงเย็นถึงสามทุ่มสามโมงเย็นถึงสามทุ่มมีอะไรถามอีกไหมอ่า
มากันเยอะๆนะจะบอกว่าได้ feel ได้บรรยากาศมากมาแล้ว
มาเยอะๆเลยมาเยอะๆเลย มาเจอน้องชมพู่นะวันนี้เสียสละเป็นคนดีสีเมืองชลนะคุณชมพู่เป็นคนเมืองชลแท้ๆเป็นคนเมืองชลแท้ๆตอบแทนคนชลบุรีนะวันนี้มาด้วยใจเลยมาด้วยใจมาด้วยใจจ้าชมพู่มาช่วยด้วยใจเลย
มาเที่ยวกันได้นะอาธาราเชิญชวนคนมาเที่ยวหน่อย
จ้าอ่าถ่ายเลยคุณพ่อก็รอ
มาเที่ยวเยอะๆนะครับ
ลูกลูกลูก
หมดแล้วก็หมดเลยไม่ต้อง
มาจางหมดแล้ว
ไอ้มีมีข้างขวาอีกข้างขวาขวาอีก
โอ้ยตายตายตายขายดิบขายดีวันนี้
ครับว่าไงลูก
เธอฉันอยากให้พวกเธอมานะ น่าเที่ยวมาก โอ้ตายมีคนมาทำข่าวด้วยดูสิเธอคนเยอะมาก แล้วอะไรรู้ป่ะ มันอารมณ์แบบหลุดไปไปเที่ยวแบบเมืองจีนอ่ะมันมีความเป็นแบบตั้งร้านค้าแบบเก๋ๆของกินเอยรถลากเอยเดี๋ยวถือรูปรถลาก
你心里根本没有我
รถลาก นี่นาได้ย พัทยานาจอมเทียนทุกคนถึงว่า
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชุมชนชากแง้วนะครับที่เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งในวันนี้พวกเราก็มายืนอยู่ที่นี่เพื่อที่จะมาช่วยกันโปรโมตตลาดด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นตลาดวัฒนธรรมจีนที่มีความเป็นมามาสิบปีแล้วปีนี้ครบรอบสิบปีด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีความเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรากระทรวงวัฒนธรรมเองภูมิใจนำเสนอนะครับแล้วก็มอบรางวัลให้สิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมจะทำต่อยอดให้ก็คือเรื่องของมิติทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็มิติในเรื่องของสายมูนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ดูร้านค้าชุมชนต่างๆซึ่งแต่ละร้านเนี่ยก็ยังคงอัตลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำสถาปัตยกรรมที่เรียกว่ามีความเป็นจีนอยู่นะครับรวมไปถึงอาหารนะครับเรียกว่า ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ได้มีโอกาสมาเยือนตลาดแห่งนี้เนี่ยก็จะมี คำชื่นชมอยู่ตลอดว่าอาหารอร่อยนะครับแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของความเป็นจีนด้วยนะครับรวมไปถึงเราจะมีการต่อยอดเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ตลาดนี้เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยอย่างยั่งยืนนะครับแล้วที่สำคัญคือเราจะโปรโมทไปตลาดต่างประเทศด้วยเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวยังจังหวัดชลบุรีแล้วก็มาเที่ยวตลาดจีนโบราณแห่งนี้ด้วยครับโอ้วันนี้ไปชิมหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้ได้เห็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนก็คือเขาเรียกอะไรนะท่านผู้ตรวจ ยำ ยำยำสามไข่นะครับซึ่งประกอบไปด้วยไข่ต้มนะครับไข่เค็มแล้วก็ไข่ปลาไข่ปลาไข่ไข่กุ้งนะครับแล้วก็มีน้ำยำที่อร่อยนะครับตรงนี้เป็นเรียกว่าจานเด็ดเลยเวลาชุมชนเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าเมนูอาหารนี้เนี่ยต้องสั่งเป็นพิเศษนะครับจานหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งซึ่งถือว่าคุ้มมากเพราะว่าเมนูอาหารเนี่ยส่วนใหญ่สรรพคุณเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะครับก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนที่มีโอกาสมาเที่ยวตลาดแห่งนี้ก็ไปเที่ยว ชุมชนวิสาหกิจของเราด้วยนะครับก็ได้มีโอกาสได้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 ไปสปาเท้านะครับซึ่งก็มี เรียกว่า มีน้ำอุ่นแล้วก็มีเขาเรียกสมุนไพรสมุนไพรนะครับซึ่งซึ่งพอได้มีโอกาสได้แช่สักห้านาทีเนี่ยจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเท้าของเราเลยนะครับก็รู้สึกว่าผิวหนังก็เริ่มอบอุ่นขึ้นนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดใครมีอาการที่แบบกลิ่นเท้ามีมีมีอาการแบบกลิ่นเท้าแรงนะครับก็สามารถแช่น้ำนี้ได้ก็กลิ่นก็หายนะครับรวมไปถึงได้ได้ไปเจอเตา ถ่านนะครับถ่านเขาเรียกถ่าน ถ่านดูดกลิ่นนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยถ่านก็จะมาประกอบอาหารใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ย วิสาหกิจชุมชนก็มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆมีความสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญก็สามารถดูดกลิ่นได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราควรจะสนับสนุนและอุดหนุนกันครับ
สิบปีแห่งความหลังที่เจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะเป็นตลาดที่เจริญรุ่งเรืองมากๆเลย คนนะไม่มีถอยนะไม่มีถอยสิบปียังไงอยู่อย่างนั้นท่านนะอยู่อย่างนั้นเลยมันเจริญเพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือกัน ขายวันเดียวไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะขายแล้วถามว่าได้อะไรมันมีความสุขมากเลย ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกันมีรายได้นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ว่าสร้างความสามัคคีแล้วก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสำคัญที่ท่านมาวันนี้เป็นประเพณีของชาวแต้จิ๋วแท้ๆเลย ค้าขายแล้วล็อกเซ็งยี่ห้อตัวทังตัวทัง ค้าขายได้กำไรไงเซ็งยี่ห้อตัวทังนะค้าขายแล้วได้กำไรแล้ววันนี้ขอให้หน้าที่การงานท่านนะใหญ่โตเป็นรัฐมนตรีตัวจริงเลยอ่าผมไม่หน่อยผมไม่หน่อยนะ เฮงๆนะแล้วก็เดินทางขอให้ปลอดภัยให้รับมอบของเล็กๆน้อยๆนะเปาอุ๋ยมอบให้เลยนะครับ เปาอุ๋ยได้มอบให้ท่านเลย มอบ ฝากเล็กๆน้อยๆนะให้ท่านนะ ให้คนสวยก่อนเลย เอาหมดเลยนะเอาหมดนะหมดเลยนะท่านนะอ่าท่านอ่านะ เออใหญ่โตทุกท่านนะมีหน้าที่ใหญ่โตทุกท่านเลยไม่รู้ชื่ออะไรบ้างก็เอ่ยได้ครบขอกราบขออภัยด้วย อันนี้มอบในใจจริงนะมอบในใจจริงเลย อ่า กินแล้วรวยกินแล้วรวยนะ อ่า ขอบคุณทุกท่านนะที่ให้ความสนับสนุนตลาดจีนนะท่านนะมีงบประมาณก็เอาลงเยอะๆเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง